จากเรือลำเล็กสู่เรือรบติดอาวุธหนัก สวัสดีครับชาวซิตี้ร้อยทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมแบงค์พันธ์สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวแมนซิตี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นทีมดังในยุคปัจจุบันสำหรับใครที่ดูฟุตบอลหรือติดตามข่าวสารฟุตบอลต้องบอกเลยว่าแมนซิตี้น่าจะติดท็อป ห้า ของโลกกับทีมที่มีความแข็งแกร่งมีความน่ากลัวซึ่งทีมใดที่ต้องปะทะฝีเท้ากับแมนซิตี้ก็ต้องหวาดหวั่นกันบ้างเป็นธรรมดา แต่กว่าเรือเล็กลำนี้จะกลายเป็นเรือรบที่มีแสงยานุภาพมากขนาดนี้ มีความเป็นมาอย่างไรบ้าง เพื่อนชาวซิตี้ร้อยก็คงอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย Let's go สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งแปดแปดศูนย์ ในชื่อทีมเซนต์มาร์คหรือเวสต์กอตัน โดยแอนนาคอนเนลและผู้ดูแลโบสถ์เซนต์มาร์คอีกสองคนเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง ซึ่งตั้งอยู่ตำบลกอตันทางตะวันออกของเมืองแมนเชสเตอร์ ก่อนที่จะย้ายสนามใหม่ไปอยู่ที่ย่านไฮโรดของเมืองอาร์ตวิกอยู่ใกล้กับเมืองแมนเชสเตอร์ และได้เปลี่ยนชื่อทีมเป็นอาร์ตวิก เอ เอฟ ซี ตามสถานที่ตั้ง และได้เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลลีกอังกฤษในฐานะสมาชิกผู้ก่อตั้งในระดับดิวิชั่น สอง เมื่อปี หนึ่งแปดเก้าสอง จนถึงฤดูกาล หนึ่งแปดเก้าสาม และ หนึ่งแปดเก้าสี่ ทีมมีปัญหาทางด้านการเงินอย่างหนัก จนต้องมีการรื้อระบบการบริหารครั้งใหญ่ และได้เปลี่ยนชื่อเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ฟุตบอลคลับจนถึงปัจจุบัน และหลังจากนั้นทัพเรือใบก็ได้สร้างความยิ่งใหญ่ด้วยการเป็นแชมป์ฟุตบอลลีกดิวิชั่น สอง ของอังกฤษในปี หนึ่งแปดเก้าเก้า ซึ่งเป็นแชมป์แรกของสโมสรจึงทำให้เรือใบก้าวขึ้นสู่ฟุตบอลลีกดิวิชั่นหนึ่งของอังกฤษ ซึ่งเป็นลีกสูงสุดในเวลานั้น ต่อมาในปี หนึ่งเก้าศูนย์สี่ ทัพเรือใบก็ได้คว้าถ้วยเกียรติยศที่สำคัญครั้งแรก นั่นคือถ้วย เอฟ เอ คัพ และสโมสรก็สร้างความสำเร็จอีกครั้งในปลายทศวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ โดยการชนะลีกยุโรปคัพวินเนอร์คัพ เอฟ เอ คัพ และลีกคัพ ภายใต้การคุมทีมของโจเมอร์เซอร์และมัลคอม แอลลิสัน หลังจากนั้นทัพเรือใบก็เริ่มมีฟอร์มที่ดรอปลงไปถึงขั้นตกลงไปเล่นในลีกดิวิชั่น สาม ของอังกฤษในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด แต่อย่างไรก็ตามทัพเรือใบก็สามารถกลับขึ้นสู่ลีกสูงสุดได้อีกครั้งในปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสอง จนมาถึงเหตุการณ์สำคัญที่เปลี่ยนเรือลำน้อยเป็นเรือรบ โดยในปี สองพันแปด กลุ่มนายทุนอาบูดาบีได้เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรด้วยราคา สองร้อยสิบ ล้านปอนด์ ทำให้ทัพเรือใบมีทุนทรัพย์ในการเสริมผู้เล่นในตำแหน่งต่างๆให้สมบูรณ์แบบมากขึ้น และได้ปรับสิ่งอำนวยความสะดวกของสโมสรโดยการลงทุนเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อพัฒนาเอติฮัดสเตเดียม จนเกิดเป็นยุคเริ่มต้นแห่งความสำเร็จของสโมสรเมื่อทัพเรือใบผงาดคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพในปี สองพันสิบเอ็ด และคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในปี สองพันสิบสอง ซึ่งเป็นการคว้าแชมป์ครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งเเก้าหกศูนย์ และในปี สองพันสิบสี่ ทัพเรือใบก็ได้เถลิงบัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้ง ต่อมาภายใต้การคุมทีมของกุนซือสมองเพชรอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลา ทัพเรือใบก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด และสร้างความยิ่งใหญ่ด้วยการเป็นทีมเดียวที่สามารถเก็บคะแนนในพรีเมียร์ลีกได้ถึง หนึ่งร้อย คะแนนในฤดูกาลเดียว และในฤดูกาลถัดมาทัพเรือใบก็ยังสามารถคว้าแชมป์ถึง สี่ รายการ จนกลายเป็นทีมนักฟุตบอลชายทีมแรกของอังกฤษที่สามารถคว้าทริปเปิลแชมป์ภายในประเทศ และได้เข้าไปชิงถ้วยแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และในปี สองพันยี่สิบสอง ก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้ง ซึ่งเป็นครั้งที่ สี่ ในรอบ ห้า ฤดูกาลอีกด้วย และนี่คือความยิ่งใหญ่ของทัพเรือใบสีฟ้าในอดีตจนถึงปัจจุบัน แฟนๆซิตี้ร้อยรู้สึกอย่างไรกันบ้าง หรือมีข้อมูลใดที่ตกหล่นไปก็สามารถแชร์ความรู้กันได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมแบงค์พันธ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ